ล่าสุด ยิ่งลักษณ์ห่วงบุคลากรทางการแพทย์ กังวลโควิด อุปกรณ์ไม่พอ บางคนติดเชื้อ ส่งกำลังใจให้ผู้ป่วย ยิ่งลักษณ์ยกย่องบุคลากรทางการแพทย์ เป็นวีรบุรุษในยามยากของคนไทย ให้กำลังใจผู้ติดเชื้อ หายจากโรคโดยเร็ว ขอคนไทยทำตามมาตรการ Social Distancing ผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ เฟซบุ๊ก นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้โพสต์ข้อความระบุว่า การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ทำให้ทุกคนตกอยู่ในความหวาดกลัว และวิตกกังวล แต่สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงมากที่สุด คือแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ถือว่าเป็นหน่วยหน้าที่ต้องรับภาระ หนักหนาสาหัสโดยเฉพาะในปัจจุบัน อุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกัน และรักษาโรคยังไม่เพียงพอ อีกทั้งวัคซีนยังอยู่ในระหว่างการคิดค้นอยู่นั้น แต่ด้วยจรรยาบรรณในวิชาชีพ แพทย์พยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ ทุกท่านยังคงทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วย ทั้งที่หลายท่านต้องอยู่ห่างจากครอบครัวและบางท่านต้องติดเชื้อ ดิฉันขอขอบคุณและชื่นชมในความเสียสละของบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน และขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ พวกเราคนไทยทุกคนรับรู้ได้ด้วยใจว่าพวกท่านคือวีรบุรุษในยามยากของคนไทยค่ะ พวกเราทุกคนควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เพื่อเป็นการลดภาระแก่บุคลากรทางการแพทย์ เราควรดูแลรักษาสุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการรักษาความสะอาด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะได้ต้านโรค และมีภูมิคุ้มกันในตัวเองที่สำคัญ ควรหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านโดยไม่จำเป็น หรือการรักษาระยะทางสังคม Social Distancing ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ส่วนผู้ป่วยที่ติดเชื้อ ดิฉันขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านหายจากโรคโดยเร็วค่ะ ในช่วงนี้ก็ขอให้ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ ตระหนักรู้กับข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามา อย่างมีสติ จะทำให้ทุกท่านรู้ทันกับโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ แล้วเราจะผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกัน ด้วยรักและห่วงใยพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ โดยก่อนหน้านี้โซเชียลถล่มยับอนุทินตำหนิแพทย์ติดเชื้อ เก้า คน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตอบคำถามกรณีที่สื่อถามเรื่องมีหมอและบุคลากรทางการแพทย์ ติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ซึ่งล่าสุดมีการรายงานรวม เก้า คน โดยนายอนุทินได้ ตอบกลับว่า เท่าที่ผมได้รับรายงานยังไม่มีการติดเชื้อของแพทย์จากการปฏิบัติหน้าที่ให้การรักษาโควิด สิบเก้า ยังไม่มี นี่คือสิ่งที่จะต้องไปหวดกันนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ พวกเราก็ไม่พอใจ นะครับ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่เฝ้าระวังตัวเองแล้ว ซึ่งเราควรจะต้องเป็นบุคคลตัวอย่าง เราก็จะต้องเป็นคนที่ alert ตัวเองตลอดเวลาว่าช่วงนี้มีสถานการณ์การระบาด โรคแบบนี้เราต้องเซฟตัวเองให้มากที่สุด ที่ผ่านมามาตรการจะเข้มงวด ขอให้บุคลากร พยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนรักษาตัวเองให้เป็นอย่างดี พร้อมกันนี้ กำชับให้บุคลากรที่ป่วยให้ไปกักตัวเองแต่ยังไม่มีคนไหนแสดงอาการหนักออกมา และหวังว่าภายใน ห้าถึงเจ็ด วัน ก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ และคนรอบข้างสอบสวนโรคไปหมดแล้ว ว่าอยู่กี่เมตร ประมาณ สามถึงสี่ ทอด และให้กักตัวเอง และเป็นสิ่ง ที่ต้องระวัง มัวแต่ระวังของนอกบ้าน แต่ข้างในยังละหลวมต้องขออภัย และจะไม่ให้เกิด แบบนี้ขึ้นอีก อย่าติดเชื้อ ต้องรู้จักดูแลตัวเองอย่างไรให้ปลอดภัย และควรจะเป็นบุคคลตัวอย่าง จากนี้ไปจะกำชับให้มาตรการที่เข้มข้น โดยคำพูดดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่หลายคน โดยมองว่าเป็นคำพูดที่บั่นทอนกำลังใจในการทำงานทางๆที่นายอนุทิน ควรปกป้องและให้กำลังใจแพทย์ ที่กำลังทำหน้าที่ต่อสู้กับการระบาดของโรคมากกว่า นอกจากนี้บางความเห็นยังระบุว่า ถ้าไม่อยากให้บุคลากรการแพทย์ติดโรค ก็ควรจะทำให้อุปกรณ์การป้องกันโรค มีใช้อย่างเพียงพอ ในโรงพยาบาล ไม่ใช่แค่ให้บุคลากรเหล่านี้ต้องรับภาระเองทั้งหมด ขณะเดียวกันบางความเห็นก็กล่าวสอดคล้องกันว่าในการทำงานจริง บุคลากรการแพทย์พยายามป้องกันตัวเองที่สุดแล้ว แต่เพราะอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอนี่เอง ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ติดโรคได้ ดังนั้นคำพูดของนายอนุทิน จึงไม่สะท้อนความเป็นจริงนัก ล่าสุดประชาธิปัตย์ดิ้น หลังอัจฉริยะ เปิดชื่อแฉที่ปรึกษารัฐมนตรี เอี่ยวหัวคิวหน้ากาก ท้าลั่นเป็นใครกันแน่ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม นายเทพไทยเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ออกมาเปิดโปงถึงนักการเมืองหญิงเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี มีเอี่ยวกับการส่งออกหน้ากากอนามัยว่า เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ ในภาวะที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาด มีการขาดแคลนหน้ากากอนามัย แต่ยังมีบุคคลบางกลุ่มฉวยโอกาส แสวงหาประโยชน์บนความเดือดร้อน และความเป็นความตายของผู้คนอยู่ แต่การที่นายอัจฉริยะออกมาเปิดโปงแบบครึ่งๆกลางๆ อาจจะทำให้สังคมสับสนและเข้าใจผิดในข้อเท็จจริงได้ ซึ่งอาจจะพาดพิงไปยังตัวบุคคล หรือพรรคการเมืองอื่นๆ ที่อาจจะได้รับความเสียหายได้ จึงขอเรียกร้องให้นายอัจฉริยะเปิดเผยความจริง โดยระบุชื่อนามสกุล บุคคลที่เกี่ยวข้องกับขบวนการกักตุนหน้ากากอนามัย ออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน หากนายอัจฉริยะมั่นใจในข้อมูลของตัวเอง ก็ไม่ต้องเกรงกลัวการถูกฟ้องร้อง หรือดำเนินคดีทางศาลเพราะนายอัจฉริยะก็เป็นนักกฎหมาย น่าจะรู้ว่าการพูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ย่อมสามารถกระทำได้ การที่บุคคลใกล้ชิดของรัฐมนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์การส่งออกกับขบวนการกักตุนหน้ากากอนามัย จะเป็นการสร้างความเสียหายให้แก่รัฐมนตรีและสร้างความเสื่อมเสียต่อรัฐบาลโดยรวม ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการอย่างเฉียบขาด ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีคนไหน กระทรวงใด พรรคการเมืองอะไร ก็ไม่ควรที่จะละเว้นการตรวจสอบ นายเทพไทยกล่าว นายเทพไทยกล่าวอีกว่า ส่วนตัวเห็นว่าเงื่อนไขการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ สาม ข้อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข้อ สาม ที่ระบุถึงการทุจริตคอร์รัปชัน จะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเกิดขึ้นกับรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ หรือรัฐมนตรีของพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใดก็ตาม จะต้องได้รับการตรวจสอบและต่อต้านจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน หากข้อมูลที่นายอัจฉริยะเอาออกมาแฉนั้นถ้าเป็นความจริง ตนเชื่อว่าจะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์อย่างแน่นอน เพราะรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนนั้น ทางพรรคได้เน้นเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบในหน้าที่ และต้องมีความรับผิดชอบต่อบุคคลที่ตนเองแต่งตั้ง เป็นที่ปรึกษา เลขานุการ และทีมงานรัฐมนตรีทุกคนด้วย เพราะเชื่อว่าได้มีการกลั่นกรองคุณสมบัติของบุคคลเหล่านั้นออกมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่หากคนใกล้ชิดรัฐมนตรีคนใดก็ตาม มีพฤติกรรมที่สร้างความเสียหายหรือมีการทุจริตต่อหน้าที่ รัฐมนตรีผู้ที่ลงนามแต่งตั้ง จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ จะต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมือง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ให้เป็นที่ยอมรับของสังคมด้วย